โรคของคนไข้ เป็นโรคที่ต้องรีบรักษาโดยเร่งด่วน
อืม ไหนนะ อืมอยู่นี่เอง คุณหมอแล้วนะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว นะหายแน่ๆนะใจเย็นนะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เป็นไงบ้างครับหมอ
คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ หมอวินิจฉัยแล้ว โรคของคนไข้ เป็นโรคที่ต้องรีบรักษาโดยเร่งด่วน ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่จะมีบางส่วนที่เบิกไม่ได้ตามสิทธิ์ของข้าราชการ
ค่าใช้จ่ายที่ว่าเนี่ยมันเท่าไหร่ครับคุณหมอ
คิดว่าค่ารักษาพยาบาล ค่ายานอกบัญชี ค่าเวชภัณฑ์ รวมๆแล้วที่เบิกไม่ได้ตามสิทธิ์ข้าราชการ ก็ราวๆสัก ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท คุณลุงติดอะไรไหมครับ
เอาที่คุณหมอเห็นว่าเหมาะสมเลยครับ รักษาภรรยาผมให้ดีที่สุดครับ
ได้ครับ
ว่าไงเจ้าบ่าวป้ายแดงกำลังดูเงินกบขอยู่เหรอ
อืมใช่เนี่ยกำลังดูอยู่เลย
เฮ้ย ทำไมเยอะกว่าวะ ทั้งๆที่บรรจุพร้อมกัน
ก็แผนมันไม่เหมือนกันไง แล้วเราก็ออมเพิ่มเต็มเพดานด้วย
โอ้โห วางแผนเยอะสักขนาดนี้กะไว้ใช้อะไรเยอะแยะ
ส่วนหนึ่งอ่ะเราก็ปิดหนี้สหกรณ์ แต่หลังเกษียณนะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นไงบ้างไง เราก็เลยกันเงินส่วนหนึ่งไว้เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินว่ะ เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินว่ะ
กลับมาแล้วค่ะพ่อ หนูไปราชการต่างจังหวัดมาก็เลยกลับดึกอะค่ะ คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว แต่ต้องจ่ายยานอกบัญชี ค่าเวชภัณฑ์และค่ารักษาพยาบาลเพิ่ม
แล้วอย่างนี้ค่าใช้จ่ายคะคุณพ่อ
พ่อมีเงินกบขอยู่ ก็เลยเอาเงินมาจ่ายค่าส่วนต่างได้สบายและให้หมอรักษาพยาบาลแม่เต็มที่ไปเลย ยังไม่รบกวนลูก
ค่ะ
แต่อยากให้ลูกเนี่ยศึกษาข้อมูลให้มากๆมีกี่แผนลองศึกษาให้หมดเลยนะจะได้เป็นประโยชน์กับอนาคตลูกเองนะ
อืม
โชคยังดี ที่รอบนี้มีเงินกบข ไม่อย่างนั้นเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไม่รู้จะหาเงินที่ไหน
นั่นน่ะสิคะ ลูกกะว่าจะออมเพิ่มอยู่อะค่ะ
ดีมากออมเลยลูก